มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าภาพทอดกฐินเสร็จ หอบเงินกลับหมด ไม่บอกยอดค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 64 ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านหนองไผ่ ตำบลหลักเขต อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และอยากให้ไปช่วยตรวจสอบงานทอดกฐินของวัดหนองไผ่ที่ผ่านมา ว่าโปร่งใสหรือไม่ค่ะ จากการตรวจสอบพบว่างานทอดกฐินที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีเจ้าภาพคณะกฐินเป็นคนในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ และพบความผิดปกติเพราะว่างานกฐินวัดแห่งนี้ จะแตกต่างจากงานกฐินทั่วไปนะคะ สอบถามพระครูประดิษฐ์ปัญญาภรณ์อายุ 74 ปี เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่และเจ้าคณะตำบลหลักเขต เล่านะคะว่างานกฐินปีนี้เจ้าภาพเป็นคนเดิมที่เคยมาทอดผ้าป่าแล้ว2 ครั้ง อาตมาก็ให้จัดร่วมกับชาวบ้าน โดยชาวบ้านจะรวมยอดมาต่างหาก โดยมีเจ้าภาพเป็นกฐินกองใหญ่นะคะ และเป็นผู้จัดหาทุกอย่างทั้งพิมพ์ซอง และหาแหล่งผู้ใจบุญมาร่วมทอดกฐินค่ะ หลังจากพิธีทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยยอมรับว่าไม่ทราบจำนวนยอดกฐิน พอเสร็จงานเจ้าภาพได้หอบเงินกลับไปในตัวเมืองทันที หลังจากนั้นประมาณ 17 นาฬิกาเจ้าภาพได้นำเงินมามอบให้จำนวน 100,000 บาท แต่ไม่ได้แจ้งว่ายอดสุทธิของกฐินได้เท่าไหร่ค่ะ ที่ผ่านมาเจ้าภาพคนนี้เคยมาเป็นเจ้าภาพงานผ้าป่าของวัดแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกเอาเงินมาให้วัด 20,000 บาท และมารู้ภายหลังว่ายอดผ้าป่า 100,000 บาท ผ้าป่าครั้งที่2เอาเงินมาให้วัด 25,000 บาท และมาทราบภายหลังเช่นกันว่าได้ยอดผ้าป่า 150,000 บาท ส่วนที่เหลือเจ้าภาพบอกว่าเอาไปสร้างพระนอน แต่ไม่มีบัญชีรายชื่อ และไม่มีบัญชีรายรับรายจ่ายให้วัด และครั้งนี้เป็นงานทอดกฐินค่ะ พระครูปริยัติธรรมประหัตเจ้าคณะตำบลอีสานเขตองค์ที่2บอกว่า ตามปกติหลังกล่าวคำถวายกฐินเสร็จนั้นจะต้องแจ้งยอดเงินให้ชาวบ้านได้รับทราบ ภายในงานแล้วมอบยอดเงินทั้งหมดไว้ให้วัดทันที แต่ไม่เห็นการถวายยอดปัจจัยของกฐิน ชาวบ้านต่างมึนงงกันหมดนะคะ ทั้งยังเอาเงินกลับเข้าบ้านของเจ้าภาพ มีชาวบ้านหลายคนถามเพื่ออยากจะได้ตัวเลขของยอดเงิน แต่ทุกคนต่างผิดหวังค่ะ ด้านนายทรงศักดิ์โคกรำอายุ 54 ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ที่ตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บอกว่าเจ้าภาพคนนี้จะใส่ชุดสีขาว มีทีมงานมาด้วย กองกฐินของชาวบ้านเจ้าภาพได้ตามเอาไปรวมกับกองใหญ่ค่ะ เมื่อลูกศิษย์ของหลวงตาไปถามยอด เจ้าภาพบอกว่าไม่ต้องถามเรื่องยอด ชาวบ้านมาถามตนว่ายอดเท่าไหร่ ตนบอกชาวบ้านว่าไม่รู้ ทำให้ชาวบ้านข้องใจ บางคนกล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านหอบเงินหนี ทั้งที่ตนไม่รู้เรื่อง ล่าสุดนะคะวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ เจ้าภาพคณะกฐินคนดังกล่าวได้นำเงินที่เหลือ มาส่งมอบให้กับเจ้าอาวาสแล้วจำนวน 131,702 บาท หลังจากนำมาให้วันทอดกฐินจำนวนเงิน 100,000 บาท รวมยอดเงินกฐินได้รับทั้งหมด 231,702 บาท พร้อมกับชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่ได้ประกาศยอดเงินกฐิน เพราะมีการปิดเครื่องขยายเสียงจึงประกาศไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ